จับโป๊ะ บุ้งตะวัน ขุดหลักฐานอดทิพย์ส่งกลับโรงพยาบาลราชทัณฑ์แล้ว หลังกินภาษีฉ่ำที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ พบนักอดอาหารตัวจริง 66 วันก็ดับเฝ้ารากมะม่วงแล้ว จากกรณีที่เมื่อวานค่ะวันที่ 9 เมษายน ศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนค่ะได้มีการอัปเดตสถานการณ์การอดอาหารของผู้ต้องขังทางการเมือง ที่ขณะนี้มีทั้งหมด 4 คน ก็มีนางสาวทานตะวันตัวตุลานนท์หรือว่าตะวัน นายณชนนท์ชัยมหาบุตรหรือว่าแฟรงค์ นางสาวเนติพรเสน่ห์สังคมหรือว่าบุ้ง และก็นายมงคลธิระโคตรหรือว่าบัตบาส โดยศูนย์ทนายความค่ะระบุว่าล่าสุดทั้งทานตะวันแล้วก็บุ้งเนติพรที่ก่อนหน้านี้ถูกควบคุมตัวอยู่ที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ แต่ปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะบุ้งมีการถูกย้ายกลับไปถูกควบคุมตัวที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์แล้วเมื่อวันที่ 4 เมษายน นอกจากนี้ค่ะตะวันยังมีการบอกกับทนายความที่เข้าเยี่ยมว่าเธอรู้สึกเหนื่อยมาก รู้สึกหน้ามืดเวียนหัวคลื่นไส้แล้วก็รู้สึกร้อนมากๆ ทนายก็มีการสังเกตว่าตะวันค่ะดูซูบผอมมาก ใบหน้าก็ดูตอบลงกว่าเมื่อครั้งที่เคยเจอกันไม่นานนี้ ส่วนบุ้งเนติพรค่ะก็มีสีหน้าอ่อนเพลียน้ำหนักตัวปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ 60 กิโลกรัม เธอบอกว่าตั้งแต่ย้ายตัวมาที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์ยังไม่ได้รับการเจาะเลือดตรวจใดๆ และเมื่อเช้านี้ก็มีนักจิตวิทยาเข้ามาประเมินสภาพจิตใจเบื้องต้น รวมถึงมีการถามว่าต้องการที่จะยุติการอดอาหารหรือไม่ด้วยทำให้ปัจจุบันค่ะทั้งบุ้งและก็ตะวันรวมถึงณัฐนนท์ยังอยู่ที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์ทั้ง 3 คน นอกจากนี้ค่ะก็ยังมีมงคลผู้ต้องขังคดีมาตรา 112 อีกคน ที่ก็มีการอดอาหารประท้วงอยู่ที่เรือนจำกลางเชียงรายด้วย สรุปว่าตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมการอดอาหารประท้วงในเรือนจำของผู้ต้องหาก็กลายเป็นพฤติกรรมเลียนแบบกันเป็นทอดๆไปเป็นที่เรียบร้อย นอกจากจะสะท้อนว่าไม่สำนึกในความผิดจากการกระทำของตนเองแล้ว ยังพยายามที่จะโบยความรับผิดชอบไปที่หน่วยงานรัฐที่ต้องมาคอยดูแลเป็นพิเศษ แล้วก็กลายเป็นการสร้างอภิสิทธิ์เหนือผู้ต้องขังอื่นไปโดยปริยาย แต่อย่างไรก็ตามนะคะ กลับพบว่ามีการออกมาจับโป๊ะว่าการอดอาหารของเหล่าบรรดาผู้ต้องหานั้น เป็นเพียงการอดทิพย์สร้างสตอรี่เรียกร้องความสนใจเท่านั้นค่ะ ซึ่งก็เป็นเครื่องมือให้กับหน่วยงานองค์กร NGO ต่างๆนำไปขยายสร้างผลงานรับเงินบริจาค เพราะที่ผ่านมาค่ะก่อนที่บุ้งจะกลับเข้าเรือนจำหลังจากที่ถูกถอนประกัน แนวทางการขับเคลื่อนก็เป็นที่ทราบกันดีนะคะว่า หลังจากที่เมนูและก็พลอยอดีตเยาวชนในสังกัดบุ้งอะคาเดมี่ทะลุวัง ก็มีการออกมาแฉนะคะว่ามีการรับเยาวชนที่มีปัญหาทางบ้านมาอยู่ด้วย แล้วก็นำมาทำกิจกรรมสร้างภาพเป็นผลงานไปเรียกรับเงินบริจาค ซึ่งเรื่องนี้ค่ะนายสนธิลิ้มทองกุลผู้ก่อตั้งหนังสือพิมพ์ในเครือผู้จัดการ ก็ได้มีการออกมาแฉและก็ออกมาเปิดข้อมูลเชิงลึก จอมบงการแก๊งทะลุวังกับเครือข่ายการเคลื่อนไหวที่สอดประสานไปในทิศทางเดียวกันกับพรรคก้าวไกล ทั้งบนดินและใต้ดิน รับการสนับสนุนเงินสดจากกลุ่มผู้มีอิทธิพลอยู่เบื้องหลังพรรคก้าวไกล แก๊งคนคางยื่น เครือข่าย NGO ในไทยและต่างประเทศ ซึ่งก็มีการออกมาแฉเมื่อวันที่ 23 กันยายนปีที่แล้ว ซึ่งบางช่วงนะคะก็บอกว่ามีการทำกันเป็นขบวนการ มีการจัดฉากค่ะ โดยมีหยกเนี่ยเป็นนักแสดง แล้วก็บุ้งค่ะเป็นฝ่ายวางแผน และก็มีตะวันเป็นที่ปรึกษาและก็กำกับบท ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ ที่หยกนั้นมีการไปบุกที่โรงเรียนเตรียมพัฒน์นั่นเอง พร้อมกับมีการแฉขบวนการนักแสดง นักบรีแผน จัด prop ช่างภาพ แล้วก็มีการนำไปส่งให้กับสื่อต่างๆในเครือข่ายเช่น Facebook Twitter เว็บไซต์ The Matter สำนักข่าวอื่นๆ เป็นต้น นอกจากนี้ยังมีฝ่ายบัญชี ฝ่ายไลฟ์สด โซเชียล ฝ่ายเก็บภาพนิ่ง แล้วก็วิดีโอ ที่สำคัญก็คือมีนักข่าวจากสมาคมผู้สื่อข่าวต่างประเทศแห่งประเทศไทย หรือว่า FCCT ตามประกบอยู่ด้วย ซึ่ง FCCT สมาคมผู้สื่อข่าวต่างประเทศแห่งประเทศไทย ในสนธิก็มีการแฉว่ามีนายโจนาธานเฮดนักข่าวฝรั่งตัวสำคัญจาก BBC ที่เคยมีพฤติกรรมยุแยงตะแคงรั่ว กระทบสถาบันพระมหากษัตริย์ และก็มีการอ้างว่าเป็น free speech ล่าสุด ก็คือการสัมภาษณ์นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์แล้วมีการพาดพิงถึงสถาบันพระมหากษัตริย์ไทย ซึ่งเมื่อมีการเปิดประวัติแล้วในอดีตนายโจนาธานเฮดก็ยังถูกแจ้งจับในข้อหาหมิ่นเบื้องสูงด้วย นอกจากจะถูกแฉข้อมูลชำแหละขบวนการป่วนสร้างภาพหาเงินแล้ว ก่อนหน้านี้ค่ะ เมื่อวันที่ 21 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ก็มีหลักฐานที่ชี้ชัดยิ่งขึ้นว่า การอดอาหารประท้วงที่กำลังทำอยู่ในขณะนี้ เป็นเพียงอีกแค่อีเวนต์หนึ่งในการสร้างภาพรับเงินตามเคย โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.อานนท์ ศักดิ์วรวิทย์ อาจารย์ประจำคณะสถิติประยุกต์สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือว่านิด้าได้มีการโพสต์ภาพใบเสร็จรับเงิน ร้านสงเคราะห์ผู้ต้องขัง ทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์ลงวันที่ 20 กุมภาพันธ์ ปี 2567 ซึ่งก็มีการระบุชื่อผู้รับนั่นก็คือบุ้งเนติพรเสน่ห์สังคม แดนหญิง โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.อานนท์มีการระบุว่า บุ้งกินข้าวนะ รักษาชีวิตไว้หยกรออยู่ ซึ่งหากดูรายละเอียดในใบเสร็จแล้วค่ะ ก็จะพบว่ามีการสั่งซื้อสินค้ารวม 8 รายการ และก็มีของกินค่ะ เช่น นมแลคตาซอย 50 มิลลิลิตร 1 กล่อง น้ำพริกนรก 1 น้ำพริกเผา 1 โจ๊กสำเร็จรูปคนอ 32 กรัม 1 ซอง ไม่เพียงเท่านั้นค่ะ จากจำนวนวันที่บุ้งพยายามที่จะอดอาหารประท้วงกับอาการในขณะนี้ ดูจะมีพิรุธและก็ผิดไปจากอาการของผู้ประท้วงอดอาหารจริงๆทั่วไป ซึ่งก็อย่าลืมนะคะว่า พฤติกรรมการอดอาหารประท้วงนั้น เคยเกิดขึ้นมาแล้วโดยนักสู้ตัวจริงหลายต่อหลายครั้ง เช่นคานธีที่ก็เป็นการอดอาหารที่เป็นที่รู้จักกันมากที่สุดครั้งหนึ่งของมหาบุรุษแห่งอินเดีย ซึ่งก็มีการอดอาหารประท้วงอยู่ 21 วัน หลังจากที่ทางการอังกฤษค่ะได้มีการควบคุมตัวเขาเอาไว้โดยไม่มีข้อหาใดๆ และอีกคนค่ะที่น่าสนใจ เพราะก็ถือว่าระยะเวลาในการอดอาหารนั้นใกล้เคียงกับบุ้งในขณะนี้ นั่นก็คือบ๊อบบี้แซน สมาชิกกองทัพสาธารณรัฐไอร์แลนด์ ผู้ต่อสู้เพื่อเรียกร้องเอกราชจากสหราชอาณาจักรให้กับไอร์แลนด์เหนือตั้งแต่ทศวรรษ 70 ซึ่งแซนค่ะถูกตัดสินจำคุก 14 ปี โดยข้อหาพกพาอาวุธ ซึ่งเป็นชายวัย 27 ปีค่ะ และในที่สุดเขาก็เสียชีวิตขณะอดอาหารถึงวันที่ 66 หลังจากอยู่ในภาวะโคม่าอยู่ 48 ชั่วโมง ซึ่งหากเปรียบเทียบกับบุ้งที่มีการอดอาหารมาแล้ว 74 วัน แต่กลับไม่มีอาการโคม่าใดๆ ซึ่งตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาค่ะ ยังมีการฝากข้อความความเป็นห่วงเป็นใยมาถึงคนอื่นๆเสมอ และล่าสุดก็ถูกส่งตัวจากโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ กลับมาที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์ซึ่งก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์นะคะว่า แสดงว่าสภาพอาการนั้น แพทย์คงจะมีการพิจารณาแล้วว่า โรงพยาบาลราชทัณฑ์สามารถที่จะดูแลต่อได้ ไม่จำเป็นที่จะต้องไปอยู่ห้องผู้ป่วยพิเศษ VIP กว่าผู้ต้องขังอื่น ซึ่งคุณผู้ชมคะสำหรับค่าห้องพัก 1 คืนที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์นั้น ก็เคยมีการออกมาแฉแล้วว่าอยู่ที่คืนละ 4,000 บาท ซึ่งผู้ที่ออกมาแฉก็คือเจ๊จุกคลอง3นั่นเองค่ะ พร้อมกับมีการบอกว่าภาษีกู โดยตะวันนะคะก็ถูกส่งเข้าโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ ตั้งแต่วันที่ 22 กุมภาพันธ์ นับจนถึงวันที่ 5 เมษายน ก็รวม 44 วัน คิดเป็นเงินค่าห้องพักอยู่ที่ 176,000 บาท ส่วนบุ้งค่ะอยู่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ตั้งแต่วันที่ 8 มีนาคม จนถึงวันที่ 4 เมษายน รวมเป็น 28 วันค่ะ คิดเป็นเงินค่าห้องพัก 112,000 บาท ซึ่งถ้ารวมทั้งบุ้งแล้วก็ตะวันค่ะ รวมเป็นเงินค่าห้องพักในโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ 188,000 บาท และย้ำนะคะคุณผู้ชมว่านี่แค่ค่าห้องพัก ยังไม่รวมค่ายาค่าบริการรักษาตามอาการต่างๆอีกมากมาย แบบนี้จะไม่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่านอนกินภาษีฉ่ำได้อย่างไร ซึ่งล่าสุดค่ะเจ๊จุกคลอง3ก็มีการออกมาทวีตเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าก็ไม่ได้ตั้งใจจะตายจริงๆ เขาพากลับเข้าเรือนจำก็ถูกแล้วนี่คะ แล้วนี่นอนห้องพิเศษโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เป็นเดือนเนี่ย หวังว่าคงไม่ได้ใช้ภาษีกูจ่ายให้นะคะ ซึ่งก็มีคนค่ะเข้ามารีทวิตแล้วก็พร้อมกับแชร์ภาพใบเสร็จสั่งของกินของตะวันด้วย และบางส่วนค่ะก็มีการแสดงความคิดเห็นว่าถูกส่งกลับก็แปลว่าอาการไม่ได้วิกฤตอย่างที่ปั่นข่าวสินะ และอีกคนค่ะก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นทำนองประชดว่าอดอาหารนานขนาดนี้แล้วยังมีชีวิต อีกคนค่ะก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นในทำนองประชดว่าอดอาหารนานขนาดนี้แล้วยังไม่ตาย ลงกินเนสบุ๊กได้ละมั้ง หมอประเทศไทยเก่งมาก ปล่อยให้คนไข้อดอาหารในระหว่างรักษาตัวนาน 74 วันยังไม่ตาย ไหนจะรักษาคนใกล้ตายสารพัดโรคอะไรไม่รู้ หายได้ภายใน 180 วัน หมอพวกนี้ทำวารสารวิชาการ ส่ง Journal Quality เอาชื่อเสียงสากลไปเลยดีกว่ามั้ง ส่วนอีกคนค่ะก็บอกว่าทำลายทุกทฤษฎี คนอะไรอดอาหารไม่ตาย